Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้
วิธีเย็บชายระบายจากพิมพ์ Magic Pattern แพทเทิร์น V และ W ชายระบายจะมีทั้งหมด 2 แบบ ก็คือระบายสำหรับเสื้อสวมหัว และระบายสำหรับเสื้อผ่าหน้า เตรียมแพทเทิร์น V ระบาย 10 เซนติเมตร หรือแพทเทิร์น W ระบาย 20 เซนติเมตร ตามแบบที่เลือก ลอกแพทเทิร์นออกมาตามไซส์ที่ต้องการ วางประกบผ้าด้านผิดชนกัน วางแพทเทิร์นลงไปบนผ้า ให้ส่วนสันทบของแพทเทิร์นชิดกับสันทบผ้า ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ตัดผ้าออกมาตามขอบแพทเทิร์นได้เลยครับ แพทเทิร์นจะตัดทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ นำแพทเทิร์นที่ตัดเสร็จแล้วมาวางอีกครั้งหนึ่งแล้วตัดออกมา ชิ้นระบายตัด 2 ชิ้น เริ่มต้นที่วิธีที่ 1 เย็บระบายสำหรับเสื้อแบบผ่าหน้า ประกบชิ้นระบายนะครับ 2 ชิ้นด้านถูกชนกัน จับตะเข็บริมผ้าให้เสมอกันนะครับ เย็บตะเข็บ 1 เซนติเมตร เป็นการเย็บต่อระบายนะครับ ให้ระบายออกมาเป็นชิ้นเดียวกัน โพ้งแบบแยกตะเข็บ ต่อไปโพ้งเก็บขอบนะครับ ขอบระบายทั้งสองข้าง และขอบระบายที่ชายระบาย จากนั้นเราจะพับขอบเข้ามาทางด้านผิด 1 เซนติเมตร แล้วพับขอบชายระบายนะครับ เข้ามาทางด้านผิด 1 เซนติเมตร แล้วเย็บนะครับ เย็บตะเข็บ 7 มิลลิเมตร ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อไปเราจะเย็บเส้นรูดนะครับ เส้นรูดจะมีทั้งหมด 2 เส้นนะครับ เส้นแรกจะห่างจากริมผ้าเข้ามา 0.5 เซนติเมตร และอีกเส้นหนึ่งจะห่างเข้ามาจากขอบผ้า 1.5 เซนติเมตร ปรับความยาวฝีเข็มนะครับ ให้อยู่ในความยาวที่ห่างที่สุด ปรับความตึงด้ายบนนะครับ ไปที่เลข 2 เย็บรูดระบายเส้นแรกนะครับ ให้ห่างจากริมผ้าเข้ามา 0.5 เซนติเมตร การเย็บเส้นรูดจะไม่ย้ำฝีเข็มครับ ให้เหลือปลายด้ายไว้ยาวๆนะครับ เย็บเส้นรูดเส้นที่2นะครับ ให้ห่างจากเส้นรูดเส้นที่1นะครับ เข้ามา1เซนติเมตร จากนั้นเราจะรูดนะครับ จับเส้นด้ายล่างนะครับ ทั้ง2เส้นของเส้นรูดนะครับ แล้วดึงรูด เราจะรูดให้เข้าหากึ่งกลางนะครับ ที่ตัวเสื้อแบบผ่าหน้านะครับ ชายเสื้อเราจะตัดออกนะครับ 3 เซนติเมตร เพราะว่าตัวเสื้อได้เผื่อเย็บมาแล้ว 4 เซนติเมตรนะครับ เมื่อนำมาต่อกับระบายต้องมีตะเข็บแค่ 1 เซนติเมตร วัดเข้ามาจากขอบริมผ้า 3 เซนติเมตรนะครับ แล้วขีดเส้น จากนั้นก็ตัดออกได้เลยหาจุดกึ่งกลางหลังนะครับ โดยวิธีการจับตะเข็บเสื้อสองข้างนะครับ ให้ตรงกัน ส่วนพับทบนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งกลางหลัง หันชายเสื้อด้านถูกขึ้นนะครับ ที่ตำแหน่งกลางหลัง เราจะวางให้ตัวระบายที่ต่อตะเข็บกันนะครับ ให้ตรงกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ จากนั้นนะครับเกลี่ยระบายออกนะครับ ให้ขอบระบายเท่ากับสาบเสื้อชิ้นหน้า เมื่อได้แล้วนะครับ ก็กลัดเข็มหมุดไว้ จากนั้นก็เกลี่ยระบายนะครับ ให้มีระยะรูดให้เท่าๆกันนะครับ จับริมผ้าของระบายและชายเสื้อนะครับ ริมผ้าเสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำในวิธีเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะนำไปเย็บนะครับ โดยให้เส้นเย็บอยู่ระหว่างเส้นรูดทั้งสองเส้น ปรับฝีเข็มมาที่ฝีเข็มปกติ ปรับความตึงด้ายบนมาที่เลข 4 เหมือนเดิม จากนั้นเริ่มเย็บได้เลยนะครับ ให้เส้นเย็บอยู่ระหว่างเส้นรูดทั้งสองเส้น โพงตะเข็บให้เรียบร้อย ต่อไปเย็บกดตะเข็บนะครับ พับตัวตะเข็บขึ้นมาทางด้านตัวเสื้อนะครับ เราจะเย็บกดตะเข็บทางด้านตัวเสื้อ เย็บกดตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเลาะด้ายรูดออก เสร็จแล้วนะครับกับการต่อระบายสำหรับเสื้อผ่าหน้า การต่อระบายสำหรับเสื้อสวมหัวนะครับ ประกบชิ้นระบายด้านถูกชนกัน เราจะเย็บตะเข็บทั้งสองข้างนะครับ ให้ระบายออกมาเป็นชิ้นเดียวโดยรอบนะครับ เย็บตะเข็บ 1 เซนติเมตร โค้งแบบแยกตะเข็บ โค้งขอบชายระบายโดยรอบ พับขอบชายระบายที่เราโค้งนะครับ เข้ามาทางด้านผิด 1 เซนติเมตร พับเย็บชายนะครับ ตะเข็บ 7 มิลลิเมตร หาจุดกึ่งกลางของระบายนะครับ โดยวิธีการจับตะเข็บที่เราต่อนะครับ จับให้เสมอกัน และส่วนพับทบสันทบนะครับ จะเป็นตำแหน่งกึ่งกลาง ใช้ปากกาแต้มตำแหน่งไว้ ขีดไว้ทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งจะเป็นต่อระบายกับชายเสื้อด้านหน้า และอีกด้านหนึ่งจะเป็นการต่อกับชายด้านหลัง ต่อไปเราจะเย็บเส้นรูด2เส้นนะครับ วิธีการเย็บเส้นรูด เราจะเริ่มจากตะเข็บไปหาตะเข็บนะครับ เราจะแยกรูดชิ้นหน้าและชิ้นหลังกัน ปรับฝีเข็มให้ห่างที่สุดนะครับ ปรับความตึงด้ายบนไปที่เลข 2 เย็บเส้นรูดเส้นแรกนะครับ ให้ห่างจากขอบผ้าเข้ามา 0.5 เซนติเมตร เริ่มเย็บจากจุดที่ใกล้กับตะเข็บนะครับ พอมาถึงตะเข็บอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ให้หยุดเย็บ เหลือปลายด้ายไว้ยาวๆ จากนั้นก็เริ่มเย็บเส้นรูดของระบายชิ้นหลัง เส้นรูดก็จะแยกกันระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะครับ ต่อไปเส้นรูดเส้นที่2จะห่างจากเส้นรูดเส้นที่1เข้ามา1เซนติเมตร เดินเย็บเส้นรูดให้แยกระบายชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเหมือนเดิม จับด้ายล่างของเส้นรูดเส้นที่1กับเส้นที่2รูดเข้าหากึ่งกลาง มันจะถูกดึงรูดแยกกันระหว่างระบายชิ้นหน้ากับระบายชิ้นหลัง มาที่ตัวเสื้อแบบสวมหัวนะครับ ชายเสื้อนะครับเราจะตัดออก3เซนติเมตร เพราะว่าชายเสื้อได้ถูกเพเย็บมา4เซนติเมตรนะครับ การจะนำไปต่อกับระบายเราควรเพเย็บแค่1เซนติเมตรครับ วัดจากริมผ้าเข้ามา3เซนติเมตรแล้วขีดไว้ จากนั้นตัดได้เลยครับหาจุดกึ่งกลางของเสื้อชิ้นหน้าและเสื้อชิ้นหลังนะครับ จับตะเข็บตัวเสื้อให้ตรงกันนะครับ ตรงที่ส่วนพับทบจะเป็นตำแหน่งกึ่งกลาง ใช้ปากกาทำตำแหน่งไว้นำระบายมานะครับ สอดเข้ากับชายเสื้อให้ด้านถูกชนกันจับตะเข็บข้างของตัวเสื้อและตะเข็บระบายนะครับ ให้ตรงกันใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ จับจุดกึ่งกลางของระบายและกลางเสื้อนะครับ ให้ตรงกันใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ จากนั้นเกลี่ยระบายนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับขอบชายเสื้อ เกลี่ยระยะรูดนะครับ ให้เท่าๆกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ทำแบบนี้โดยรอบชายเสื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเย็บต่อระบายกับชายเสื้อนะครับ เส้นเย็บจะอยู่ระหว่างเส้นรูดทั้งสองเส้น ปรับฝีเข็มมาใช้ฝีเข็มปกติ ปรับความตึงด้ายบนมาที่เลข 4 เย็บโดยให้เส้นเย็บอยู่ระหว่างเส้นรูดทั้งสองเส้นนะครับ โดยรอบ โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะเย็บกดตะเข็บนะครับ พับชายระบายลงมานะครับ ให้ตะเข็บที่เราต่อนะครับ พับขึ้นไปด้านบน เราจะเย็บกดตะเข็บทางด้านบนตัวเสื้อ เย็บตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร จากนั้นดึงด้ายรูดออกให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยกับการเย็บรูดระบายสำหรับเสื้อแบบสวมหัว เสร็จแล้วกับวิธีเย็บชายระบาย แพทเทิร์น V และ W พิน Magic Pattern